เปิดยัง สวัสดีครับ
มาแล้ว
ผมหายหน้าหายตาไปหลายวันเลย
ครับ
เก็บกดมากคิดถึงลูกค้าทุกท่าน
ลูกค้าคิดถึงพี่ฮิงมากๆเลยครับ
จริงเหรอมีคนคิดถึงพี่ด้วยเหรอ
ตอนนี้พวกผมไลฟ์กันรู้สึกวิวจะหายไปเดี๋ยวลองดู
เออจริงเหรอ
<laughs> ครับ
นะ
พี่ฮิงไม่อยู่แล้ววิวหาย
กลับมาแล้วครับ กลับมากับพร้อมกับรถสุดสวย
ครับ
นะฟอร์ดให้ดูมุมน้ำเงินบ้าง ให้ดูมุมน้ำเงินด้วย
เออมุมแดงมุมน้ำเงินพอดีเลย
สวยทั้งคู่ นะอันนี้แดงกับน้ำเงินนะครับบอลเงินก็มี
ครับ ครับ
นะฮะเทาดำก็มี
สีขาวแล้วก็มีโฟร์วิวด้วย
นะครับ ใช่สีขาวก็มีนะฮะ
อ๋อ ฟอร์ดเราเหมาฟอร์ดมา
ใช่ฟอร์ด แล้วที่สำคัญดอกเบี้ยฟอร์ดเราเริ่มต้นที่ 1.99 นะ
<laughs> อ่า ได้ด้วยนะครับผม
ใช่
ได้เหมือนกับตัวแบรนด์หลักเลย
ถูกมากๆนะ สวยมากๆนะครับถ้าใครไม่เอาโปรอ่ะให้เปลี่ยนเป็นชุดแต่งได้เลยนะ
ครับ ครับผม
ชุดแต่งแบบคิ้วล้อแบบกระดุมแล้วใส่กระจังหน้าแต่งนะ
คิ้วล้อ ครับผม กระจังหน้าแต่ง
สวยเลยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทั้ง11 คนดูด้วยนะครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ ยินดีต้อนรับสู่บ่อหินครับผม
ยังไง ใช่ครับเราอยู่ที่สาขาบ่อหินนะฮะ
ครับ
ผมมาไลฟ์สดกับที่ปรึกษาการขายชื่
ชื่อเสริมครับผมเจ้าเดิมเมื่อเช้าก็ไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้วกับน้องเสริมนี่เอง
อน้องเสริมนะครับน้องเสริ มนี่เป็นกูรูเรื่องฟอร์ดเลยนะ
<laughs> ครับผม
เป็นกูรูเรื่องฟอร์ดเลยนะครับใครที่แบบซื้อแบบฟอร์ดกับเขานะผมจะให้พี่เสริมนะครับเป็นคน
ครับ
อธิบายดูแลเรื่องแนะนำเรื่องการใช้งานนะครับ
ใช่ครับผม
แนะนำเรื่องใช้งาน
สวัสดีพี่นพลิตด้วยนะครับผม CNX
F4 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับยังไง
ครับ
ท่านใดที่ รู้สึกดีกับ AKCAR นะครับฝากกดไลค์และกดแชร์
ครับผม
แค่หน้า feed ก็พอนะครับไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มนะครับ
ใช่ครับผม
จะเป็นกำลังใจให้กับพวกผมมากๆเลยนะฮะแค่หน้า
ครับ
feed เพราะช่วงนี้โดนมาร์คพี่มาร์คเขาปิดกั้นการมองเห็น
อ่า <laughs> ใช่อะไรที่เกี่ยวกับการขายรู้สึกว่าโดนปิดหมดเลย
นะฮะ ใช่ปิดกั้นการมองเห็นนะครับยังไงก็แค่ฝากกดแชร์เข้าหน้า
ครับ
feed ตัวเองก็ยังดีนะครับเผื่อใครที่อยากได้รถเอางี้ดีกว่า
ครับผม จะได้มีโอกาสได้เข้ามาดู
ใครที่อยากได้รถแล้วทักพี่มาพี่ทักแอดมินเลยเดี๋ยวผมมีค่าเขาเรียกว่าสินน้ำใจดีกว่า
อ่า
ผมไม่ชอบเรียกค่าคอม
ครับผม
เรียกค่าสินน้ำใจดีกว่า
ครับผมค่าสินน้ำใจ
นะครับค่าสินน้ำใจให้นะฮะ
เป็นค่าเสียเวลาที่แนะนำลูกค้าเข้ามานะครับ
ค่าสินน้ำใจให้ นะ นี่พี่หญิงน็อตนะฮะพี่หญิงน็อต นี่รถสวยมากนะครับพี่อยู่นะครับ
รถสวยมากค่ะ รูปโปรไฟล์สวยมากเลย
นะพี่อยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแฟนตัวยงขึ้นหนึ่งเลย
ครับผม
นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่อยู่
โอ้ยแฟนตัวยง
นะ
ไอ้ยะ
ถ้าแชร์นะครับถ้าสมมติลูกค้าทักมาทาง ที่คนที่แชร์นะครับ
ครับผม
พี่ทักแอดมินมาเลยเดี๋ยวผมมีค่าแนะนำให้
ใช่ครับ
ค่าสินน้ำใจ
ค่าสินน้ำใจ
ค่าแนะนำให้นะฮะได้ทุกคัน
ครับ
นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับฟอร์ดนะฮะเพิ่งได้เลยรู้สึกว่าเพิ่งได้มาเมื่อวาน
ใช่ครับลงเทรลเลอร์มาเลยครับ
ไม่ใช่ลงเทรลเลอร์รถเชียงใหม่มือเดียว
อ่ะ โอ้โอ้คันน้ำเงิน
คันนั้นอะลงเทรลเลอร์
ครับผม
คันนี้รถเชียงใหม่มือเดียวซื้อหน้าร้าน
อ่ะ <laughs> เอาป้ายเชียงใหม่เลย
ที่ดูไลฟ์แวบๆไลฟ์แวบๆนะครับที่มีฝุ่นอยู่เลย
ครับผม อ่า
วันนี้เรา แค่ฉีดน้ำนะฮะ
ครับ
แล้วเรายังไม่ได้ปั่นสีนะครับยังไม่ได้สีแดงสดจากโรงงานเลย
ครับ สดเลยอ่ะ
สีแดงเขาจริงๆเขาจะเป็นสีแดงนี้ครับเขาเรียกแดงเฟอร์รารี่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นแดงแบบ
แดง
บอกไม่ถูก
แดงแป๊ดหน่อยนะสวยนะแดงนี้สวยนะครับแดงนี้สวยนะครับ
ใช่ครับผม แดงนี้ถ้าเกิดไปเอาไปตัดดำพี่มันจะดูดุ
ใช่ถ้าสมมติแบบใส่คิ้วล้อดำเนาะ
แบบมันไม่ใช่สดแบบใช่ครับผม
ใส่กระจังหน้าแต่งหน้าหล่อเลย
เขาก็ชอบออกสีแดงไปแบบพวกแรปเตอร์
หล่อเลยตัวนี้รถเชียงใหม่มือเดียวเพิ่งเข้ามาเลยปี 2017 แท้
ครับ ครับ โอ้
สวยมากๆสวยมากๆนะครับสวยมากๆเดี๋ยวเปิดฝากระโปรง
ครับผม ครับผม
นะ เปิดฝากระโปรง นี่
พอจะเป็นฟอร์ดนี่โช้คอัพฝากระโปรงมาเลยตั้งแต่
สวยมากๆนะครับ
รุ่นเริ่มเลยนะครับ
ถ้าเป็นรถ All New Ford เขาจะเป็นตัวโช้คอัพแล้วเนาะ
ใช่ครับผมโช้ค
ถ้าเป็นหน้าใหม่ปะ
ตั้งแต่หน้าใหม่ใช่ครับเป็นรุ่นนี้เลยขึ้นมา
ใช่ถ้าเป็นกระจังหน้าใหม่
ใช่ครับ All New
ตั้งแต่ปี 2000 ปลายปี 15 ขึ้นไป
ใช่ครับ
ถ้าเป็น All New Ford
เป็นโฉมนี้ เลย All New Ranger
All New Ranger นะครับจะเป็นมีโช้คค้ำฝากระโปรงถ้าเป็นหน้าเก่ามันจะเป็น
ครับ ใช่ครับ
ไม้ค้ำอยู่
ผู้หญิงก็ใช้ได้นะง่ายเลย
สวยมาก รถเชียงใหม่มือเดียว
ครับ
ไม่ 50,000 โล
โอ้โหไม่ 50,000
หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับ
ครับ
ตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนแล้วรถที่สำคัญรถ AKCar สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน
ครับผม
สีแต้มจากโรงงานครบทุกจุดตรงเครื่องให้พี่ฝ้ายซูมเข้าไป
โอ้
พี่ฝ้ายต้องถ่ายให้นิ่ง
บาร์โค้ดตัวเครื่องยนต์อะไรยังมีอยู่เลย
นิ่งเลยเมื่อวานพี่ดูมองหัว
ครับ
นี่นะครับหัวนงหัวน็อตนะครับ
สีแดง
นี่ ไม่มีขยับเลยนะฮะ
ดูน่าอร่อย <laughs> เหมือนลูกอมเลย
สีมันสามารถพ่นได้นะครับแต่ให้ดูสันต้องคมแบบนี้นะครับสันต้องคมแบบนี้
ครับผม แล้วเกลียวน็อตด้วยเกลียวน็อตคมมากนะครับไม่มีหยดสีเลย
ใช่ นี่นะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย
ครับ
เส้นฝาโปรงเดิมหมดนะครับ ที่สำคัญได้รถเชียงใหม่มือเดียวได้ปี
รถเชียงใหม่มือเดียว
2017 และที่สำคัญได้ไมล์แค่ 50,000 โล
50,000 โลดูแค่หน้าเครื่องก็เหมือนเพิ่งลงศูนย์มาแล้วครับผมใหม่มากๆ
แล้วที่สุดไปกว่านั้นนะฮะดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่
1.99% ได้จริง ฟอร์ดเราก็ยังจัดได้เลยนะครับ
ได้จริงนะครับได้จริง
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
รถเพิ่งมานะครับรถเพิ่งมามีริ้วรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะรถไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้ปั่นสีให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับเข้ามาดูก่อนได้เปรียบ
ครับ ครับ
บางทีเราเก็บแล้วเราไม่รู้ว่าแบบ
ครับผม
ก่อนหน้านี้มันจะขนาดไหน
เดิม ใช่ครับผม
ผมอยากให้ลูกค้ามาดูแบบนี้แหละ original ของเขานะครับแล้วเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ
อ่า ครับผม ครับ มันดูว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมายังไงโอ้คราวนี้เขาดูแลดีมากๆจริง
ใช่ นะครับใช่ นะเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน
ๆวนมาสักรอบครับ
นี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะครับเป็น6 speed
6 speed นะครับผม
กี่แรงม้าครับพี่เสริม
ตัวนี้160ครับเป็นเทอร์โบแปรผัน
160 แรงม้านะเป็นระบบแปรผัน่ด้วยประหยัดน้ำมันแรงดีด้วย
ใช แรงดีเลยครับผมแล้วช่วงล่างบอกเลยว่าเป็นที่สุดของรถกระบะในเมืองไทยนะ
แรงดี อันนี้ยอมรับจริง
ช่วงล่างแชสซีของเขา
ฟอร์ดนี่คือที่สุดละ
ใช่ครับ
ที่สุดละแล้วผมชอบวงเลี้ยวเขาผู้หญิงก็ขับง่าย
ครับ โอ้
วงเลี้ยวไฟฟ้า
พวงมาลัยมันได้ไฟฟ้าเลยใช่ครับตัวนี้
ใช่ วงเลี้ยวไฟฟ้า
ถ้าพูดถึงราคากับความที่ได้มา option performance แล้วคุ้มมากๆเลยพี่สำหรับรุ่นเด่นฟอร์ด
ใช่
XLT
ผมมีลูกค้านะครับ ผมมีลูกค้า เขา ขอใส่ค้ำฝาท้ายอ่ะ เพื่อทุ่นแรง
อ๋อ
เขาเป็นป้าบอกว่าเนี่ยอยากเปิดฝาท้ายแล้วแบบอยากให้มันแบบ
มีทุ่นแรงให้
ไม่ต้อง ผมแถมให้
ยกง่าย
ถ้าใครที่แบบไม่อยากออกแรงบอกที่ปรึกษาการขายได้เลย
ครับ
เดี๋ยวผมแถมให้
ครับผม
มันจะเปิดแบบเบาๆ แล้วก็แบบเวลาขึ้นก็ใช้นิ้วเดียวได้เลย ไม่ต้องออกแรงเยอะนะฮะ
อ่า ครับ
นะ นี่นะครับแม็ก liner ฟอร์ดนะฮะจากโรงงานเลย
โช้คทุ่นแรง ครับไม่มี
แม็ก liner ฟอร์ดจากโรงงานเลยนะครับ
รอยการใช้งานหนักมากนัก
นี่นะครับ
นะครับใช้งานทั่วไป
นี่เส้นเฟินเดิมหมดนะครับ เส้นเฟินเดิมหมด แล้วก็ดูกระบะนะครับ มีรอยเล็กน้อยมาก แต่แบบ
ครับ
ไอ้เส้นเฟินเดิมหมดเลยนะครับ
ครับ
ครับผม คือผมชอบให้ดูเปลือกกระบะอะไรพวกนี้นะครับ อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ
มันเป็นจุดที่กระบะใช้งานบ่อยที่สุด
คือ ใช่เพราะว่ารถคันเนี้ยคือบอกง่ายๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นรถคนก่อสร้าง
ใช่ครับ
ถ้ารถคนก่อสร้างจะสมบุกสมบัน
โอ้โห ลองมีรอยดินแดงพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ มีคราบปูนมีโอ้ไม่เอา
<laughs> ครับอันนี้รถบ้านๆเลย
นะครับซื้อรถอย่างนี้ต้องซื้อแบบสวยๆแบบนี้นะครับ
ครับ
สวยมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง ตัวนี้เป็นตัว XLT นะฮะตัว XLT ราคาผมบอกเลยว่าไม่แพง
ครับ ราคาเร้าใจสุดๆ
มีคนอยากไลฟ์พี่ฝ้าย
<laughs> แกงออฟฟิศ โอเค มาดู
นะครับ
พวงมาลัย multifunction ของเขากันนะครับ
ตัวนี้ราคารถใหม่อยู่ที่ 800,000 กว่า
ใช่ครับ
ครับผม
เป็น4ประตู 800,000 กว่าเลย
เป็น 800,000 กว่าตัวนี้ตัว XLT นะครับ
ครับ
แต่ราคาของเราเราตั้งอยู่ที่
โรหมูว่า อ๋อมารับรถแล้วเหรอ
515,000 บาท
ครับครับ
515,000 บาท 515,000 บาทผ่อนเดือนละ
ผ่อนเดือนละ7,800ครับ
เอาดีๆ เอาดีๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
515,000 บาท พี่เฟิร์มโดนไมเนกอะ
เอาไม่ <laughs> เมื่อกี้ เอ่อ
515,000 บาทนะครับ ได้รถปี 2017 แท้นะครับ แล้วก็ได้รถสวยมาก ได้ไมล์แค่ 50,000 โล ได้ไมล์ 50,000 โลนะครับ ได้ไมล์ 50,000โล
รับรถ
คู่มือ book service ครบหมดนะครับ นี่ผมให้ดูเลยนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดเลย นะครับ เข้าอเมริกันมอเตอร์นะครับ รถเชียงใหม่เดิม
งวดละ8,500
ใช่ ผ่อนแค่งวดละ 8,500 ฟรีดาวน์นะพี่
เออเดี๋ยว
8,500
ผมขออนุญาตไปส่งมอบรถแป๊บนึงนะพี่
ได้ครับไปเลย
ครับผม
นะครับ ลูกค้ามาแล้วใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวอยู่กับผมนะฮะ เดี๋ยวให้พี่เฟิร์นไปปล่อยรถก่อน นี่ครับ รถเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับ เวลาซื้อรถนะครับ อยากให้ดู book service ประกอบด้วยนะครับ book service ประกอบด้วยนะครับ หรือว่าเช็คเอาเลขตัวถังเช็คศูนย์ได้นะครับนะ และยิ่งเข้าศูนย์เชียงใหม่อเมริกันเนี่ยเราสามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับ ได้รถเชียงใหม่มือเดียว ใหม่แค่ 50,000 โล ราคาแค่ 515,000 บาท ที่สำคัญมีโปรขับฟรี 90 วันด้วย ผ่อนแค่ 8,500 เอง ถูกมากๆ ถูกมากๆนะครับ ผ่อนฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนแค่ 8,500 เอง แต่ถ้าพี่อยากออกรถ0 บาทได้ไหมได้นะครับ ค่างวดจะเพิ่มอีกประมาณ 200 นะครับ ประมาณ 200 ของผม5สุมาออกรถ0 บาท ผมจะไม่ใช้วิธีที่บวกดอกเบี้ยนะครับ เพราะบวกดอกเบี้ย เรามันจะอยู่กับเราตลอดอายุสัญญา แต่ประกันมาอยู่เราแค่ปีเดียวนะฮะแต่ผมมีวิธีของผมนะครับ ลูกค้าคุ้มแน่นอน ผ่อนเดือนละ 8,500 นะฮะ สวยมาก นี่ ด้านหลังนะฮะ นี่เบาะสวยเลยนะครับ เบาะสวยเลย มีคราบฝุ่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวทางเรา ทำความสะอาดซักให้อย่างดี เพราะรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับนะได้ไมล์50,000 โล ได้รถสวยมากๆดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 1.99 ของผมได้จริงตลอดอายุสัญญานะครับ แต่ขอให้พี่ดาวให้ผมนิดนึงเดี๋ยวผมปิดให้นะครับ ปิดให้เลยนะ นี่สวยมากๆนะฮะ แม็กไลเนอร์ฟอร์ดด้วยได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วย ได้สีแดงด้วย บางคนบอกว่าโปรขับฟรี 90 วันไม่จำเป็น พี่สามารถเปลี่ยนโปรเป็นคิ้วล้อ คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อ คิ้วล้อ ที่เป็นหมุดกระดุมสวยๆนะสีดำทั้งสี่อันเลย และพร้อมกระจังหน้าแต่งได้เลยนะครับ โปรของผมขับฟรี 90 วันต่อให้ถึง สิ้นเดือนเลยนะครับ ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ แต่สามารถบางคนที่ไม่จำเป็นที่ 90 วันนำเป็นเงินสดกลับบ้านได้ ส่วนลดได้ หรือว่าเป็นของแถมอย่างอื่นได้นะครับ สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะครับ สวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Ford สุดสวยเลย ปี 2017 นะครับ 2017 แท้ รถเชียงใหม่มือเดียว เดี๋ยวเรามาดูมุมน้ำเงินกันบ้างนะฮะ สีน้ำเงินสวยไม่แพ้กัน สีน้ำเงินสวยไม่แพ้กันรถกทมมือเดียวของผมชัดเจนทุกอย่างนะครับ ที่มาที่ไปของผมชัดเจนนะครับ ปี 2017 เหมือนกันนะครับ แต่ไมล์แค่ 40,000 โล เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู สวยเลยนะฮะ ไมล์47,000 โลนะฮะ ไมล์47,000 โลนะฮะ นี่ ห้องเครื่องนะครับ สวยมากๆนะฮะ สวัสดีทั้ง 20 คนดูด้วยนะครับ ยังไงฝากคนละ 1 แชร์ก็ยังดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ หัวนงหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับเลย หัวนงหัวน็อตสวยเลยนะครับ คันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่มีเกียร์สีนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ เข้ามาดูก่อนพรุ่งนี้ก็เปิดนะครับ มาทดสอบขับได้ทั้ง2คัน อยากได้ของแต่งอะไร อยากได้ส่วนลด หรือว่าอยากได้โปรขับฟรี 90 วันได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะ หัวนงหัวน็อตสวยมากนะครับ หัวน็อตฟอร์ดนะฮะ ให้สังเกตดีๆ เขาจะมีตัวหนังสือนะ มีตัวหนังสือ 8.8 อะไรอย่างเงี้ยนะ มีตัวหนังสือครบหมดเลยนะครับ มีตัวหนังสือนะฮะ นี่แล้วก็ที่ผม แนะนำให้ดูตลอดเลยคือตัวอาร์คที่เชื่อมกับ ตัวถังนะครับ ต้องกลมๆแบบนี้นะครับ ต้องกลมๆแบบนี้นะฮะด้วยราคาการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับ แล้วสีแต้มจากโรงงานมีครบทุกจุดนะฮะ สีแต้มจากโรงงานสวยเลย นะครับ สวยมาก นี่สวยมากนะฮะ ฝากระโปรงเส้นเดิมนะครับเส้นเดิมเลย เส้นเดิมเลยนะครับเส้นเดิมหัวนน็อตไม่มีขยับนะฮะไม่มีขยับทั้งฝาไอตัวฝากระโปรงและแก้มเลยนะครับ เป็นตัว XLT เหมือนกันเบรก ABS นะครับ Airbag ครบนะครับ Airbag ครบไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะสวยมากๆได้สีน้ำเงินด้วยใครไม่ชอบสีแดงก็เลือกสีน้ำเงินใครไม่ชอบสีน้ำเงินก็เลือกสีแดงแต่ถ้าไม่ชอบทั้งสองสีเรามีสีเทาสีบรอนซ์เงินเข้ามาเลือกได้เลยนะครับแล้วก็มีสีขาวด้วยนะครับ สีขาวผมมี Wildtrak นะเดี๋ยว Wildtrak สีส้มก็กำลังมา Wildtrak สีส้มกำลังมาไม่50,000 โล Wildtrak สีขาวมีแล้วนะครับอยู่ที่สาขานี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู มีไหนไม่รู้ <laughs> นะนี่มาดูรอบคันกันหน่อยพี่ฝ้าย ถ่ายให้ลูกค้าดูรอบคันกันหน่อย สวยๆเลยนะฮะจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดน้ำเงินแดง นี่นะครับ ช่างเราได้ยินเสียงช่างปั่นสีนะฮะก็พรุ่งนี้มีปล่อยหลายคันนะครับช่างก็แบบทำการขัดเคลือบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบทุกคัน แม็กไลเนอร์นะฮะของฟอร์ดเลย นี่สวยมากนะครับแม็กไลเนอร์จากโรงงานของฟอร์ดเลยเส้น ฝาท้ายนะครับไม่มีขาดนะฮะดู นะครับ เดิมๆเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับมีรูรอยเล็กน้อยขนแมวนะครับแล้วที่สำคัญเปลือกกระบะ ครบนะฮะเปลือกกระบะไม่มีเปลือกไม่มีเปลี่ยนนะครับคือรถรุ่นใหม่นะครับทำไมผมให้ดูตรงอาร์คเปลือกกระบะเพราะว่ารถรุ่นใหม่อ่ะคือจะเปลี่ยนชิ้นเปลือกกระบะ เขาจะไม่เคาะไม่มานั่งโป๊ให้พี่นะครับเขาจะเปลี่ยนชิ้นเปลือกกระบะ มันต้องมีอาร์คนะฮะต้องมีอาร์ค ต้องมีอาร์ค สวยมาก สีน้ำเงินนะครับ ราคาเท่ากันนะฮะราคาเท่ากันผ่อนเดือนละ 8,500 นะครับถ้าไม่เอาโปรขับฟรี90 วันพี่เปลี่ยนเป็นคิ้วล้อนะครับซุ้มล้อที่เป็นเม็ดกระดุมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระจังหน้าแต่งได้นะครับ นะผ่อนเดือนละ 8,500 เองไม่ 47,000 โลให้พี่ฝ้ายเขานั่ง ผ่อนเดือนละ 8,500 เองนะครับพรุ่งนี้เปิดนะครับท่านใดที่สนใจมาทดสอบขับได้กับไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยอยากให้ลูกค้าได้ไมล์น้อยนะครับมัน feeling ขับป้ายแดงเลยนะครับ นี่ก่อนส่งมอบนะครับทุกคันนะครับผมเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดนะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคันนะฮะแล้วก็เช็คเบื้องต้นให้หมดนะครับครับผมรับประกัน1ปีไม่ว่าเป็นแบรนด์ไหนนะครับรับประกัน1ปีหรือหมื่นโลเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU แล้วที่สำคัญนะครับของผมมี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศไม่ว่าพี่อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยสามารถใช้ call center ได้เลยนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้เลยดีมากๆนะครับผมมี story หลายท่านเลยที่แบบ มันมีไว้ให้อุ่นใจมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันนะครับแล้วมันเกิดขึ้นอย่างเช่นแบบเผลอเปิดไฟหรี่แล้วแบตหมดอะไรเงี้ยนะครับโทรหา call center ผมเลยเขาจะประสานคนไปช่วยเหลือพี่นะครับ นี่สวยนะครับสวยสะอาดเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ส่งเก็บสีนะครับมีริ้วรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้หมดนะฮะพี่เข้ามาดูเดิมๆก่อนอยากให้เห็นเดิมๆนะ อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับเดิมๆเลย นะสวัสดีทั้ง20คนดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวันพรุ่งนี้เรามีเกมใช่ไหมครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีโพสต์ไปนะครับใครที่ออกรถกับเอคาสาขาบ่อหินนะครับร่วมเล่นสนุกกันได้เลยนะฮะแชร์โพสต์ให้ถูกนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปที่แบบรถที่กรอบป้ายเอคานะมาร่วมเล่นสนุกกับเรา รางวัลที่1นะฮะได้รับรางวัล 5,000 บาทเลขท้าย3ตัวนะครับตามที่ผมจับนะฮะถ้า2ตัวรับไปเลย 2,000 บาทมีรางวัล ชมเชยรางวัลปลอบใจด้วยนะครับเข้ามาร่วมเล่นสนุกกันนะฮะเอเวอเรสต์สวยมากปี 2019 เครื่อง 2,000 ขับ 2 เป็นตัวไทเทเนียม เป็นตัวไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมไทเทเนียมคืออะไรไทเทเนียมมันจะมีไทเทเนียมพลัสไทเทเนียมพลัสก็คือมีซันรูฟตัวนี้เป็นไทเทเนียมแต่ฝาท้ายเปิดเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับไมล์หลักหมื่นรถสวยมากๆราคาบอกเลยว่าไม่แพงรถใหม่อยู่ประมาณ 1.5 ล้านตัวนี้ขายอยู่ที่ 960,000 บาท ที่สำคัญดอกเบี้ยรถฟอร์ดผมได้เริ่มต้นที่ 1.99 ของผมได้จริงนะครับ นี่ Trailblazer นะฮะ ราคาถูกมากนะฮะ Trailblazer มีคนสนใจเยอะนะครับแต่ยังไม่มีใครเข้ามาดูใครที่ชิงตัวเข้ามาดูก่อนแล้วมาลองขับได้เลยนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะขับ2ราคาแค่ 399,000 บาท 2.8 นะเครื่อง 2.8 ด้วยหล่อมากครับ Trailblazer ราคานี้ดีกว่าซื้อพวก ไม่รู้ว่าไม่อยากไปพลาดแบรนด์อื่นนะครับคือแต่ดีอ่ะคุ้มพี่ใช้คุ้มนะฮะ แล้วก็เบนซ์ คือคันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเป็นรถเชียงใหม่เดิม รถเชียงใหม่เดิมนะครับตัวนี้เป็น C 200ถ้าสมมติว่าพี่หารุ่นนี้อยู่นะครับผมแนะนำอย่างนี้เลยพี่ไปดูทุกที่ที่มีแพนเลยแต่ขอให้แวะมาดูคันนี้ หน่อยนึงนะครับถ้าพี่มาแล้วพี่บอกว่าเสียเวลาผมให้ค่าเสียเวลาพี่ด้วย เพราะคันนี้สวยมากๆได้รถเชียงใหม่เดิม คือความจริงมันแทบจะเป็นมือเดียวเลยอ่ะคือลูกค้าผมซื้อกับเพื่อนที่แบบ ซื้อมาได้ 2-3 เดือนแล้วเขาเปลี่ยนเป็น SUV มา turn กับ Everest ผมไปนะครับแต่เป็นรถเชียงใหม่เดิมแล้วรถเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลด้วยผมเช็คประวัติแล้วไมล์แท้ไมล์แค่ 70,000 โลไมล์แค่ 70,000 โลแล้วรถสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆนะฮะราคาไม่แพงนะครับผมตั้งแค่ 720,000 เองยอดจัดเขาได้ 800,000 กว่าด้วยซ้ำ นะครับ นี่สวยมากๆเดี๋ยวไปดูโซนหน้ากันหน่อยไหม ปะเดี๋ยวดูโซนหน้า นะฮะปาเจโร่มีเข้ามาเยอะเลยนะครับมีสีดำสีเทาดำสีน้ำตาลนะครับมีเข้ามาแล้วนะครับแล้ว Fortuner All New Fortuner ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับมีสีบรอนซ์เงินกำลังล้างอยู่มั้งนะฮะเป็นโฟวินนะครับ Accord มาแล้วนะครับปี 2018 สีขาวกำลังเข้ามาใหม่เลยนะฮะกำลังเข้ามาใหม่เลยนะครับมีทุกสีเลยสีเทาดำสีบรอนซ์เงินสีขาวนะครับ FC ก็เหมือนกันนะ FC ใครที่มองหา FC นะครับปี 2018 นะฮะราคา 600,000 กว่านะครับมาที่ AKCAR เลยไมล์แค่ 70,000 โลรถสวยมากนะครับรถสวยมากๆคันนี้เป็นตัว EL นะฮะตัวนี้ก็ถูกมากๆนะครับไมล์แค่ 70,000 โลเหมือนกันนะครับ นะ ผ่อนสบายด้วยผ่อนแค่ 11,000 12,000นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 นะครับเดี๋ยวผมให้พาไปดูโดนโซนด้านหน้าหน่อย นะ นี่ มิตซูแอททาหน้ากันดั้ม ออกป้ายแดงได้ชมนี้เลยนะครับแต่มีที่ AK Car แล้วสาขาบ่อหิน ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 พี่ได้โฉมนี้แล้วอ่ะถูกมากถ้าไม่เอาโปร 90 วันมาเลือกแม็กใหม่เลยลายแม็กตามที่ต้องการเลยนะฮะ ตามที่ต้องการเลยนะครับมาดูอันติสกัน นี่คืออันติสนะครับนี่คืออันติส อันติสเครื่อง 1.8 นะฮะ เครื่อง 1.8 ตัวนี้ไมล์แค่ 90,000 โลรถเข้าศูนย์ทุกระยะ 10,000 โลได้สเกิร์ตรอบคันได้เบาะหนังได้รถสวยมากๆนะครับตัวนี้ผ่อนแค่ 7,700 เองนะผ่อนราคาแค่ 7,700 เองฟรีดาวน์นะครับได้เครื่อง 1,800 ด้วยรถสวยมากๆนะครับ นี่ Accord นะครับปี 2017 นะฮะปี 2017 นะครับ เอ้ยตัวนี้ปี 18 ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับตัวท็อปสุดเลยรถเชียงใหม่มือเดียวไมล์แค่ 30,000 โลไมล์แค่ 30,000 โล ผ่อนเดือนละ 14,000 ราคารถใหม่ 1.4 ล้านกว่าเกือบ 1.5 ล้านตัวนี้ตัว EL นะครับตัวท็อปสุดมีกล้อง360องศามี จอตรงกระจกมองข้างนะครับมีเซ็นเซอร์มีเบาะเมมครบเลย นะครับ สวยมากถ้าสมมติว่าตัว E มันจะผ่อนอยู่ประมาณ 33,200 นะครับแต่ตัวนี้จะผ่อนประมาณ 14,000 นะครับ นี่ City นะฮะ City ตัวนี้ผมใส่สเกิร์ตรอบคันใส่จอ Mirror Link CarPlay พร้อมกล้องถอยหลังแล้วนะครับตัวนี้ปี 2016 แท้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 นะครับตัวนี้ผ่อนแค่ ผ่อนเท่าไหร่นะ 6,900 ตัวนี้ผ่อนแค่ 6,900 นะครับ ถูกมากๆ ได้เบาะหนังด้วย นะครับ เป็นตัว V แล้วนะ เป็น push start แล้ว MG Option ครบมาก เป็นตัว ZX นะครับ รุ่น X รุ่นท็อปสุดนะฮะ ได้ซันรูฟได้ไมล์แค่ 20,000 โล พี่มาลองขับดู feeling ขับป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ feeling ขับป้ายแดงเลย ที่สำคัญผมปิดดอกเบี้ย 1.99 ให้พี่ได้ด้วย ไม่ว่าเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม ของผมได้จริงนะครับ ของผมได้จริง ย้ำว่าได้จริงเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะฮะ ถ้าฟรีดาวน์นะครับ 8,000 8,000 ต้นๆเลย ฟรีดาวน์นะครับ พี่ซื้อฟรีดาวน์ ซื้อทั้งทีซื้อแบบนี้พี่สวยเลย NP 300นะครับ NP 300คันนี้นะฮะ ไมล์แค่7เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นตัว Caliber นะครับ เป็นตัว Caliber ไมล์70,000 โลนะครับ รถสวยมากๆนะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู เมื่อเช้าพี่เสริมไลท์แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้นะฮะ ผ่อนอยู่ที่ 7,700 นะฮะ นี่นะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,700 7,800 นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ได้ไมล์แค่ 70,000 โล ตัวนี้เป็นตัว E แล้วนะครับ เป็น push start ด้วยนะครับ เป็น push start ตัวนี้
ไหนผ่อนไม่เกิน5,000บ้างครับ
มีรุ่นไหนผ่อนไม่เกิน 5,000 บ้างครับพี่โจ พี่โจอยากได้รถอะไรครับ มีหลายรุ่นเลย อยากได้อีโคคาร์หรือว่าเครื่อง1,500หรือว่ารถกระบะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ เดี๋ยวให้แอดมินแนะนำเลยแอดมินทักเลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ภายในสวยเลย เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายแวบๆก็ได้ มีกล้องหลังด้วยนะฮะ หัวนน็อตไม่มีขยับนะครับตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับ และที่สำคัญเอคาการันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน นี่ เลขไมล์แท้ทุกคัน NP 300 4ประตูเรามี 2 คันนะครับ มีสีน้ำตาลเพิ่งหลุดจองเสียดายมากๆเลย เพิ่งหลุดจองนะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ 435,000 บาท ถูกมากได้ 4 ประตูด้วยได้ Caliber ด้วยได้ตัว E นะฮะ แต่ไมล์เขาแสนโลพอดีนะครับ ไมล์เขาแสนโลขายถูกนะครับรถผมขายไมล์แท้ไม่มีย้อมแมวขายนะครับ อินโนวา อินโนวาผมมีเยอะนะครับ ปีใหม่นะครับ ปี 2017 ไมล์หลักหมื่นนะฮะ ผมปล่อยไปหลายคันแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ใครสนใจรีบมาลองขับได้เลยนะครับ มาลองขับก่อนนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ รถใหม่เพิ่งเข้ามานะครับ เหลือไม่กี่คันนะฮะ ผมขายไปเยอะมากนะครับ ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 1.99 นะครับ ตัวนี้ผ่อนแค่เดือนละ 12,000 กว่าเอง ประมาณ 12,000ครับ ผ่อนแค่ 12,000 เองนะครับ ฟรีดาวน์ 11,000 กว่ามั้ง เดี๋ยวผมจิ้มให้เลยดีกว่า ตัวนี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับ ฟรีดาวน์นะครับ นี่ 11,925 บาท เป๊ะนะครับผมรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับดอกเบี้ยของผมได้ถูกมากๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าพี่ไม่อยากทำพี่ไม่ต้องทำเป๊ะตามนี้ 11,925 บาท จ่ายแค่ประกันชั้นหนึ่งถ้าไม่จ่ายประกันชั้นหนึ่งก็เพิ่มค่างวดประมาณ200นะครับ อินโนวา7ที่นั่งปี17รถสวยมากๆนะครับแล้วออปชั่นภายในสวยมากมีดาวไลท์ด้วยผมชอบมาก นะฮะ นี่ รีโว หน้าแล้วโคโฟไอ้นี่ Prerunner อันนี้ปี 2019 นะครับปี 2019 ผมตั้งไม่แพงนะเป็น E พัทด้วยราคาแค่ 645,000 บาท ไมล์หลักหมื่นนะเดี๋ยวผมดูไมล์ให้เลยดีกว่า ไมล์ 44,000 รถสวยมากๆไมล์แค่ 44,000 นะครับรถสวยไม่มีชนไม่มีเคลียร์สีเข้ามาเช็คได้เลยรถสวยมาก 645,000 บาทผ่อนเดือนละ หมื่น ประมาณหมื่นนะครับหมื่นหลักร้อยประมาณหมื่นหลักร้อยเดี๋ยวจิ้มให้เลยดีกว่า จิ้มเป๊ะเลยดีกว่า นะครับ สวยมากครับได้ E พัทสังเกตง่ายๆนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เป็น E พัทแล้วนะครับเป็น E พัทนะฮะ รถสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจิ้มให้เลย ผ่อนเดือนละ 1,683 บาทเป๊ะ ตัวนี้ <coughs> ไม่ได้คุยนานไป <coughs> ตัวนี้โฟวินนะฮะตัวนี้โฟวินนะครับเป็นเครื่อง 2.4 โฟวินยางใหม่ปี 2020 ตัวนี้ราคาอยู่ที่899นะครับ899รถสวยมากๆนะครับได้ตัวฟรีโฟวินได้ GT Premium ด้วยนะครับสวยมากๆนะหัวเดียว ใครที่มองหาหัวเดียวนะครับ เหมือนป้ายแดงดีกว่าไม่แค่หมื่นโล 17,000 โลเหมือนป้ายแดงเลยได้เจพัทด้วยกระจกไฟฟ้าโรงงานเบาะแยกแล้ว ไม่เคยเคลียร์สีเข้ามาลองขับได้เลยรถสวยมากๆนะฮะ ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 ต้นๆนะครับ 7,000 ต้นๆฟรีดาวนะได้เจพัทด้วยถูกมากไม่แค่ 17,000 โลรถที่นี่ไม่แท้ทุกคันเช็คศูนย์ได้ทุกคัน นะครับ นะตัวนี้ติดจองนะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ ครับผมยังไงฝากเต็นท์ AKCAR ไว้ด้วยนะฮะพรุ่งนี้เปิดนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับถ้าสมมติท่านใดที่แบบมองหารถสวยๆนะครับยังไงฝากเปิดใจให้กับรถมือสองนะครับยังไงก็ฝาก AKCAR ไว้ด้วยนะครับของเราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.9 นะครับของเราเข้าศูนย์ก่อนส่งมอบทุกคันขัดเครื่องเสียให้ทุกคันนะครับฟรีค่าจัดโอนพร้อมล็อกเลขทะเบียนให้ด้วยนะครับและรับประกัน1ปีหรือหมื่นโล นะครับ ผมมีคู่มือการรับประกันที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่แค่คำพูดนะฮะแล้วก็ มี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ สวยทุกคันดันทุกเคส พร้อมจบทุกเงื่อนไขฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ